บ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเป็นหนึ่งใน สามสิบหก เป้าหมาย สี่ จังหวัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับในบ้านพบชายชาวอินเดียแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านครับแล้วก็มีหญิงไทยอีก สาม คน การตรวจค้นพบเอกสารหลักฐานเช่นสมุดบัญชีธนาคารจำนวนมากโทรศัพท์มือถือกว่า สิบ เครื่องรถยนต์ สี่ คันอาวุธปืน หนึ่ง กระบอกแล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนด้วย
คดีนี้เป็นความร่วมมือในการช่วยเหลือพลเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาที่ถูกขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้อุบายล่อลวงผู้เสียหายด้วยวิธีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ หลอกลวงว่าธุรกรรมการเงินและเงินในบัญชีของผู้เสียหายนั้นในลักษณะเดียวกับคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาที่หลอกลวงคนไทยจนนำมาสู่การประสานงานและจับกุมค่ะ
สิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งครับข้อสังเกตสำคัญท่านผู้ชมผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาพบผู้ตกเป็นเหยื่อ สามร้อยหกสิบห้า รายความเสียหายกว่า สามพัน ล้านบาทจากแนวทางการสืบสวนเพราะว่าการโอนเงินข้ามประเทศแล้วก็ใช้ประเทศไทยเป็นฐานที่ตั้งนอกจากจุดนี้ยังปูพรมค้น สามสิบหก จุดใน สี่ จังหวัดนะครับมีทั้งในชลบุรีระยองสมุทรปราการแล้วก็ร้อยเอ็ดครับ